ครับ หาค่ารถกลับบ้านนะครับ ตอนนี้เราอยู่แม่สะเรียงแม่ฮ่องสอนนะครับ ผักหวานพี่น้อง เราจะมาขายผักหวานตามสวนสาธารณะนะครับ เราทำเป็นกำเลยนะครับ อันนี้ก็1กำนะครับ50 บาท2กำ3กำ
มีคนซื้อบ่
นะมี
โอ
พี่ผักหวาน
้
ผักหวานครับ
ไปยังครับ
ผักหวาน เอาสักกำบ่
เอากะมา เอาเลยก่อนเอาเลย
เอา อะไร
อะไร
ผมมาขายของโอ้โหแถวนี้เถื่อนเว้ยนักเลง
ทำไมเถื่อนจังเลยอ่ะ ก็เถื่อนอย่างนี้มาอู้
ก็ผมพูดดีๆว่าสักกำไหม
ก็เอาก่อนละมามา
ไปแล้วอย่าไปไหน
มา
เอาใจเย็นแก เอาอู้ดีๆก็ได้เหรอ เดี๋ยว
เอาขายพักกับพิษกูบัน
เอาสองกำวะนะ สองกำกับ
ได้เลย
โอ้เดี๋ยว
สักกำบ่
เอาเลยก่อนเอาเลยก่อนไม่ได้ก็ถามเอาคนกำคนกำอยู่นั่นน่ะ
ว่าไปขายแถวบ้านเขาพูดถึง
ไอ้อย่างสักกำสักกำ สักถุงบ่ มาถามดีๆก็ได้เหรอ
ฮะ
สักถุงบ่
เอาสักถุงไหมครับขาย
เออ อย่างนี้กาเอาเออ ถ้าอย่างนี้สักถุง
โอ้ พูดผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆอย่าให้อย่าให้
ถามสักกำสักกำ
งงๆอย่าให้อย่าให้
เดี๋ยวจะหาวเนอะ
อย่า
สู่คือพากันปึ๊กแท้เลย ไปพาคุณเมืองนครพนม
อุ้ยขายเป็นกำไม่ได้เลยแถวนี้
มันจะขายกันมาเดี๋ยวนี้
ต้องขายเป็นถ้วยทั้งนั้นขายเป็นจานดีกว่า
เกือบถึงตีน กำสองกำสามกำนี่จะหาวเนอะ
ตอนนี้เราอยู่แม่เสลียงนะครับ ภาษาเหนือเป็นยังไงครับฟังเลยครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับไพเราะเพราะพริ้งมากเลย
ยัง ให้น้องก็ชวนตอนเย็น
เราลองชวนที่ตอนเย็นมีงาน
มาค่ะจะไปลืมมา งาน คอนเสิร์ตที่สนามมวยแม่เสลียงนะคะ
อ๋อบางคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวให้น้องชายเป็นคนแปลเอาแปลเลย
วันนี้สนามมวยแม่เสลียงบริพัตรมีคอนเสิร์ตประธานฮ่างนะครับ เชิญมาแอลมาร่วมเต้นคอนเสิร์ตประธานฮ่างได้เลยครับผม
เออ แปลมองไหนวะ
แปลแล้ว
สักคำเหรอ
มากัน มากันนัก